รายงานการนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนดีมีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ด้วยนโยบาย หก ประเด็นความพร้อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขตหนึ่ง โรงเรียนชุมชนวัดวังจิก ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบ หมู่ เก้า ตำบล วังจิก อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดให้บริการตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขตหนึ่ง บริหารงานโดยนายโอภาส เชื้อมีแรง ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านบึงโพ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดวังจิก วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขตหนึ่ง บุคลากร รักษาการตำแหน่งผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูผู้สอน สิบเก้า คน ข้าราชการ สิบห้า คน ลูกจ้าง สอง คน งบจากเขต หนึ่ง คน ฝึกสอน หนึ่ง คน จำนวนบุคลากรอื่น สอง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน อนุบาล สิบเก้า คน ประถมศึกษา แปดสิบหก คน มัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบสอง คน จัดเป็นสถานศึกษาขนาดกลาง หก ประเด็นการเตรียมความพร้อมภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนชุมชนวัดวังจิก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ประเด็นที่ หนึ่ง พร้อมด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาและภูมิคุ้มกัน ประเด็นที่ สอง พร้อมด้านคุณภาพการจัดการศึกษา ประเด็นที่ สาม พร้อมด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ ประเด็นที่ สี่ พร้อมด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ประเด็นที่ ห้า พร้อมด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเด็นที่ หก พร้อมด้านภาคีเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ ประเด็นที่ หนึ่ง พร้อมด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาและภูมิคุ้มกัน แผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนได้แก่ ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ ครอบคลุมการป้องกันภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว วาตภัย อัคคีภัย อุทกภัย โรคและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความรุนแรงและอาวุธในโรงเรียน การพนันออนไลน์ และสารเสพติดน้ำกระท่อม กัญชา บุหรี่ไฟฟ้า สถานศึกษามีแผนมาตรการการบำรุงรักษา ระบบไฟฟ้า สภาพแวดล้อมในโรงเรียนและห้องสุขาให้สะอาดปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และเอื้อต่อการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดสวัสดิภาพนักเรียนตั้งแต่บ้านถึงโรงเรียนและกลับสู่บ้าน พร้อมดูแลโภชนาการ น้ำดื่มสะอาดและสุขอนามัยที่ดี มีเครือข่ายความปลอดภัยร่วมกับตำรวจ ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข หน่วยงานภายนอก ชุมชน และผู้ปกครองอย่างเป็นรูปธรรม จัดอาหารกลางวันให้นักเรียนปฐมวัยถึงม สาม ครบทุกคนตามโปรแกรม Thai School Lunch อย่างมีคุณภาพและถูกต้องตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง ด้านที่ สอง ความพร้อมด้านคุณภาพการจัดการศึกษา ด้านที่ สอง ความพร้อมด้านคุณภาพ การจัดการศึกษา มีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ มีหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาตามแนวทางที่เลือกใช้อย่างถูกต้อง สถานศึกษามีแผนพัฒนาและกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาปฐมวัย เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนให้อบอุ่น ปลอดภัย สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับเด็ก พร้อมจัดสื่อและแหล่งเรียนรู้หลากหลาย ทั้งในโรงเรียนชุมชน และใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเหมาะสม มีการส่งเสริมพหุปัญญา สนับสนุนจัดการเรียนรู้เชิงรุก ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีและปฏิบัติตามระเบียบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีและปฏิบัติตามคู่มือประเมินผลการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน มี มีทะเบียนนักเรียน มีเอกสารธุรการที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีแผนต่อปฏิทินการดำเนินการขับเคลื่อน การยกระดับคุณภาพการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที อาร์ ที โอ เอ็น และ พิซซ่า มีโครงการหรือกิจกรรมส่งเสริมทักษะ การอ่าน แผนการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี หรือ ดี แอล ไอ ที มีการปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติศาสน์กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย มีการนำข้อมูลสารสนเทศระดับเขตพื้นที่มาใช้ระดับสถานศึกษา และมีการใช้ระบบแพลตฟอร์มมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการศึกษา ด้านที่ สาม ความพร้อมการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน ระบบการแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ดำเนินการตามโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี โดยมีหลักฐานถูกต้อง และครบถ้วนตามระเบียบ มีการขับเคลื่อนการยกระดับคุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา มีการส่งเสริมทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต และทักษะการป้องกันภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีให้กับผู้เรียน มีส่งเสริมทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn ให้แก่ผู้เรียน การส่งเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เช่น ป้าย อาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวก จัดกิจกรรมเทศกาลวันสำคัญบูรณาการการใช้ภาษาอังกฤษในชุมชน การท่องเที่ยว อาหาร ศิลปวัฒนธรรม อาชีพและสภาพสังคมในท้องถิ่น ด้านที่ สี่ ความพร้อมด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ด้านที่ สี่ ความพร้อมด้านประสิทธิภาพ การบริหารจัดการ มีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา ห้า ปีให้ สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้านการศึกษาสพฐ และสพปและแผนการใช้จ่ายงบประมาณให้มี ความสอดคล้องกัน ด้านที่ ห้า ความพร้อมด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ ห้า ความพร้อมด้านครูและบุคลากร ทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและครูดำเนินการต่ออายุ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่เป็นปัจจุบัน พัฒนา สมรรถนะครูด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาครูและบุคลากรให้มี ความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการด้านทักษะ การเรียนรู้เชิงรุกและเทคโนโลยีที่ทันสมัย การจัดทำแผนพัฒนาตนเอง รายบุคคล ไอ ดี Plan และจัดทำบันทึกข้อตกลงใน การพัฒนางาน พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านที่ หก ความพร้อมด้านภาคีเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ ด้านที่ หก ความพร้อมด้านภาคีเครือข่าย และการสร้างความร่วมมือ มีการสร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือ ในการพัฒนาการจัดการศึกษาทั้งภายในและภายนอก สถานศึกษาให้เข้มแข็ง สร้างเครือข่ายและความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมทักษะ วิชาการ ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ และมีการดำเนินการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ปัจจัยความสำเร็จ ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะอื่นๆ ปัจจัยที่ส่งผลให้การดำเนินงานบรรลุตามนโยบาย หก ประเด็นความพร้อมได้แก่ การบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาที่มีความมุ่งมั่น วางแผนอย่างเป็นระบบ และติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด ความร่วมมือของครูและบุคลากรในโรงเรียนที่ช่วยกันเตรียมความพร้อมทั้งด้านกายภาพสื่อดีไว้ และแผนการเรียนรู้ การสนับสนุนจากชุมชนและคณะกรรมการสถานศึกษา โดยเฉพาะในการจัดกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด และส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี การใช้ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันในการวางแผนและรายงานผล การบูรณาการกิจกรรมและแผนงานในโรงเรียนเข้ากับนโยบายเขตพื้นที่การศึกษา ทำให้สามารถดำเนินการได้ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนด ปัญหาอุปสรรคในการขับเคลื่อน หก ประเด็นความพร้อมได้แก่ ขาดบุคลากรที่มีความรู้เฉพาะทาง เช่น ครูเพศวิถีศึกษาที่ผ่านการอบรมโดยตรง ยังไม่มีแผนจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาอย่างต่อเนื่อง จึงไม่สามารถบูรณาการในระดับชั้นต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ ด้านศิลปะ วัฒนธรรม กีฬา ยังไม่มีทิศทางชัดเจน กิจกรรมส่วนใหญ่ยังอยู่ในลักษณะทั่วไป ไม่ได้ส่งเสริมอัตลักษณ์หรือศักยภาพนักเรียนเชิงลึก ข้อจำกัดด้านงบประมาณและเวลาปฏิบัติงานของครู โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็ก ทำให้การดำเนินกิจกรรมบางด้านต้องเลื่อนหรือทำได้จำกัด ความไม่ต่อเนื่องของการอบรมหรือการพัฒนาครูในประเด็นใหม่ๆ ทำให้ไม่สามารถขับเคลื่อนบางนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนวทางการแก้ปัญหา ได้แก่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูเข้าอบรมหลักสูตรเพศวิถีศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านเครือข่ายหรือหลักสูตรออนไลน์ที่รับรองโดยกระทรวง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาแบบบูรณาการ เข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้อง โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ประสานความร่วมมือกับชุมชน หน่วยงานวัฒนธรรม และองค์กรกีฬาในพื้นที่ เพื่อจัดกิจกรรม ซอฟต์พาวเวอร์ อย่างมีทิศทาง เช่น วงดนตรีพื้นบ้าน กีฬาไทย หรือการละเล่นพื้นเมือง จัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมและบริหารเวลาครูอย่างยืดหยุ่น โดยบูรณาการกิจกรรมเข้ากับการเรียนการสอน สร้างระบบติดตามและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับเครือข่ายโรงเรียน เพื่อแบ่งปันแนวทางที่ประสบผลสำเร็จ ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปพัฒนาได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่ ควรจัดอบรมเชิงระบบในหัวข้อเฉพาะ เช่น เพศวิถีศึกษา และซอฟต์พาวเวอร์ สำหรับครูโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อให้สามารถดำเนินงานได้อย่างทั่วถึง พัฒนาแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมต้นแบบในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เช่น กิจกรรมกีฬา สร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่น เพื่อให้โรงเรียนสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที สนับสนุนการจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจในโรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนแต่ละประเด็นอย่างชัดเจนและมีผู้รับผิดชอบร่วม จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับตำบลหรืออำเภอ เพื่อนำเสนอแนวปฏิบัติที่ดี และขยายผลในโรงเรียนใกล้เคียง ส่งเสริมการบูรณาการกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายท้องถิ่น เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือกลุ่มศิลปินท้องถิ่น เพื่อสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน